สวัสดีครับ พบกับช่อง BrilliantPy ช่องที่จะพาทุกคนก้าวเข้าสู่โลกของนักพัฒนาไปด้วยกันนะครับ ก็สืบเนื่องจากคลิปก่อนหน้านะครับ ที่เราลงคลิป sync ข้อมูล PC หลายเครื่องด้วย Google Drive on PC นะครับ ซึ่งก็มีคนเข้ามาถามจำนวนมากนะครับว่าอยากให้ทำคลิปอัปเดตของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เพราะว่าวิธีการตั้งค่าเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาทำในส่วนนี้กันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรา Search นะครับ ให้เราเข้ามาที่ Google นะครับ แล้วก็ Search คำว่า Google Drive พี ซี Download นะครับ แล้วก็เลือกลิงก์นี้นะครับ เช็คลิงก์เป็น google dot com นะครับ กดดาวน์โหลด Drive สำหรับ Desktop นะครับ อ่า ในตัวนี้ผมโหลดมาไว้แล้วนะครับ ผมจะกด cancel ไปนะครับ อ่า เมื่อเราทำการโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาดับเบิลคลิกที่ไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ กด yes ครับ ในส่วนนี้ผมจะกดติ๊กออกให้หมดนะครับ ผมไม่ต้องการให้สร้าง shortcut ใดๆนะครับ กด install ครับ อ่า แล้วกด close ได้เลยครับ อ่า ก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้เรา sign in นะครับ ว่าเราต้องการจะใช้ Google Drive on พี ซี เนี่ย sync กับ Google Drive บัญชีไหนนะครับ ก็กด sign in with browser ได้เลย แล้วก็เลือกอีเมลของเรานะครับ ที่เราต้องการที่จะผูกบัญชีนี้นะครับ อ่า แล้วกด sign in ครับ แค่นี้ก็จะทำการเชื่อมต่อระหว่าง Google Drive บน Cloud กับ Google Drive on พี ซี สำเร็จแล้วนะครับ อ่า คราวนี้ผมจะปิดตรงนี้ไปนะครับ ผมกดโอเคครับ ผมมาดูที่ Google Drive นะครับ อ่ะ ผมจะไปที่ google dot com ก่อน เรากดที่ เก้า จุดตรงนี้นะครับ กดที่ Google Drive อ่ะ ตรงนี้ผมจะปิดไปก่อนนะครับ อ่ะ ในส่วนนี้ผมสร้าง Gmail ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นว่างๆ ยังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ คราวนี้มาดูที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หลังจากเราลง Google Drive on พี ซี เนี่ย เขาจะสร้างลิงก์ลิงก์หนึ่งมาให้นะครับ ก็คือ Drive G เนี่ย ก็จะเห็นว่าเราก็จะมีพื้นที่อีกประมาณ สิบห้า จิกนะครับ ให้ใช้ได้ฟรีๆเลย เมื่อผมคลิกเข้าไปดูนะครับ อ่ะ ก็จะเห็นว่ายังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะลองทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา สอง โฟลเดอร์นะครับ อ่ะ เราจะเห็นว่าเมื่อเราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเนี่ย ในส่วนของ Google Drive ก็จะมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาด้วยอัตโนมัติเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองก๊อปรูปภาพมานะครับ อ่ะก๊อปมาใส่นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูที่โฟลเดอร์ img บน Cloud นะครับ ผมจะกดไปที่ไอคอนตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะทำการอัปโหลดรูปที่เราย้ายไปไว้ในโฟลเดอร์เมื่อสักครู่นี้ขึ้นไปบนคลาวด์ให้อัตโนมัติให้เลยนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยบนคลาวด์มีรูปสามรูปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะคราวนี้ต่อมา ผมจะลองทำการสร้างไฟล์นะครับ Excel ขึ้นมาสักไฟล์หนึ่งนะครับ อ่า แล้วคราวนี้ ผมจะทำการแก้ไขไฟล์ Excel ไฟล์นี้นะครับ ผมจะพิมพ์ หนึ่ง สอง สาม แล้วกด Save นะครับ แล้วผมจะมาดูที่ไอคอนตรงนี้นะครับ รอให้อัปโหลดให้เสร็จนะครับ ตรงส่วนนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ตัวซอฟต์แวร์จะอัปโหลดให้เองอัตโนมัตินะครับ เนี่ยจะขึ้น uploading แล้วก็อันนี้คืออัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เมื่อเราไปที่ Cloud เมื่อเราเปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นว่าข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และถ้าเกิดผมเพิ่มข้อมูลไป อ่ะผมเพิ่มมาเป็นถึงห้านะครับ แล้วผมกด save แล้วผมมาดูตรงนี้นะครับ รอให้อัปโหลดให้เสร็จนะครับอ่าเมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเช็คดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวไฟล์บนคลาวด์เนี่ยก็จะ refresh แล้วก็อัปเดตข้อมูลให้อัตโนมัติเลยนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองแก้ไขข้อมูลจากบนคลาวด์ดูบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมี trick นิดนึงนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเราแก้ไขข้อมูลบนคลาวด์เนี่ย ในส่วน Google Drive บน on PC เนี่ย ถ้าเราเปิดไฟล์อยู่เขาจะยังไม่อัปเดตให้นะครับ เราต้องกดปิดไฟล์ออกไปแล้วรอสักครู่นะครับ โปรแกรมถึงจะอัปเดตให้นะครับ ซึ่งในที่นี้อ่ะเดี๋ยวผมจะกดปิดไฟล์ออกไปก่อนนะครับ แล้วผมจะเพิ่มข้อมูลไปถึงเจ็ดนะครับ อ่ะตรงนี้ก็จะบันทึกอัตโนมัติใช่ไหมครับ และผมกดมารอตรงนี้นะครับ สังเกตแถบตรงนี้นะครับ เนี่ยเขาจะขึ้นคำว่า fetching เมื่อพบว่าข้อมูลบนคลาวด์มีการแก้ไขนะครับ อ่ะแล้วคราวนี้สักพักเขาก็จะทำการดึงข้อมูลจากบนคลาวด์นะครับ มาอัปเดตบนเครื่องให้เรานะครับ อ่ะเมื่อขึ้นแบบนี้แล้วก็แสดงว่าอัปเดตเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำการเช็คไฟล์ของเรา ก็จะเห็นว่าไฟล์ของเราก็อัปเดตตามคลาวด์เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วเราก็สามารถประยุกต์ใช้ในส่วนนี้ได้นะครับ นั่นก็คือ กรณีที่เรามีคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องนะครับ แล้วเราต้องการแชร์ไฟล์บางอย่างด้วยกันนะครับ เราก็สามารถลง Google Drive on PC เนี่ยหลาย ๆ เครื่องนะครับ แล้วก็ผูกบัญชี Google Drive เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราแก้ไฟล์บนเครื่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการกดเซฟไฟล์ในทุก ๆ เครื่องก็จะถูกอัปเดตเป็นเวอร์ชันปัจจุบันทั้งหมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์พูดคุยสอบถามกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ